ให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ฝั่งนี้ติดต้นหม่อนต้นไม้แล้ว โจโจ้ก็ต้องวางหน้า สี่ใบนะครับ
เฉียงๆหน่อย
วันนี้ไม่เอาขามารองครับ เดี๋ยวจะสูงเกิน <laughs> เหตุผลที่ไม่เอาขามาเพราะว่าเดี๋ยวจะสูงบังจอข้างบนครับ
มองแคบ
ว่าแคบแคบ
อยากจะอยู่ประมาณจอ 10 เมตรแค่นั้นแหละ
มี FC บางคนไม่เข้าใจ จะทักมาถามตลอดว่าทำไมวางอย่างนี้เขาว่า
ก็ดูพื้นที่
เออ ก็ดูพื้นที่เขาว่าเสียดายตังค์เจ้าภาพว่ะก็เจ้าภาพเขาจ้างเนาะไอคนที่ว่าเขาไม่ได้จ้างหรอก
ไอ้เขาขยันมีเสียงไอ้เรา
ก็ต้องวางข้างหน้า
บีบบีบเหมือนบีบไปให้เรา
ครับเขาบางคนก็บอกว่าให้เอาไปวางข้างหลัง
ไปวางข้างหลัง
<laughs> เออให้ไปวางข้างหลังจอ
ไปวางที่ลมไส้ก็เพิ่งว่าชอบลมไส้เอ้ยว่าไปวางที่ลมไส้
ครับเขาก็เน้นไฟมีไฟโชว์อยู่ข้างหน้าเขาก็อยากให้ คนดูทั้งหน้าได้ดูไฟดูอะไร แล้วเผลอๆโจโจ้จะขึ้นบนตู้นี่แหละ <laughs> เจ้าของเนี่ยขึ้นโชว์เลยเนาะ เอาไหมคืนนี้โชว์ไหม
เฮ้ยโอ้ยเบอร์โอ้ยเบอร์เพลงดูได้บ่
ฮะเดี๋ยวถามก่อน
ครับ
สาวๆอยากรู้ว่าโจโจ้จะขึ้นโชว์ไหมวันนี้
ไม่ขึ้น
ขึ้นไปเต้นบนตู้
เพราะว่าตู้นี้เป็นวันแรกนะที่เอามาลงอ่ะ
งานแรกเลยครับงานแรก
งานแรกเลย เป็นสมบัติของโพแก้วภาพยนตร์นะครับ ซึ่งโพแก้วโละแล้ว โจโจ้ก็ไปเก็บกวาดมา ไม่ใช่ของเสียนะครับ ของยังดีอยู่ แต่ว่าโพแก้วเขาก็เอาไปใช้ระบบใหม่
โอ้ยสันเกล
ครับ
ดีดีดีบักกี้ ดีบักเชียงอ่ะ
ก็ตู้นี้มันตู้ออกดีครับออกดีผีเสื้อ เขาเรียกกระแทกหน้าเนาะโจโจ้
ครับประเทศหน้าครับ
ครับ ก็ไม่กินกำลังขยายเท่าไหร่ ขยายโจโจ้เอาอยู่ครับ
ลองดูงานแรกเลยครับงานนี้
เย็นนี้ก็ได้สัมผัสแน่นอนแต่ตอนนี้ก็ว่างๆผมมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันเล่นๆนะครับว่าใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว วางหน้าจอเหมือนเดิม เหมือนไม่ใช่เหมือนเดิมหรอกครับเพราะว่าแคบอะที่แคบก็ต้องวางแบบนี้ ระยะฉายก็ใกล้ด้วยครับวันนี้ ได้เท่าไหร่เท่านั้น
เรื่องสายน่าจะอยู่จอ4 เมตร
<laughs> เอาฉายสัก8 เมตร ประมาณนั้นพอ แม่ค้าก็ทยอยมาแล้วนั่นแหละ ฝั่งนู้น
มีแม่ค้ามาด้วย
ครับฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็เริ่มมีแล้วครับ
มีที่ลงตรงไหน
ฝั่งนู้นครับเกือบเต็มแล้วมั้ง ฝั่งนี้ก็มีแล้วเนี่ยครับนี่มาจาก
ไปหมดเลย
ฝั่งนู้นเต็มหมดแล้วครับ
พวกมีอะไรใส่ลงใส่
โอ้ครับมีด้วยมีด้วย ตาไปโดดสไลเดอร์ก็ได้
เรื่องใส่เดอร์ก่อน
ป้า ตาเล่นไหมผมจ้างให้20 บาทให้ตาโดดเดี๋ยวผมจะถ่ายเอา
เอ๊ะมาโอ้ยพูดอะไรกันนะโอ้ย
เออเอาแต่กระลูด
โอ้ตะลุสไลเดอร์ ไม่มามุนมามุน
เมียนมอดกระโดดอ่ะ
โอ้ยสไลเดอร์
โอ้สมัยพวกเราเด็กๆไม่มีเนาะไม่มีแบบนี้ครับถ้ามีงานขนาดนี้นี่เราจะมีใบตองกล้วยก้านกล้วยนี่แหละโอ้วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ต่อยกันเลย <laughs> เออขี่ไปขี่มาแย่งม้ากัน
ที่เสร็จ เอาใส่เอาใส่มาขี้โอ้ยกุ๊ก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 
เดี๋ยวนี้ของเล่นเด็กๆมีถึงบ้านหมดเลย
เดี๋ยวนี้สไลเดอร์ตรงนี้แคบ
โจโจ้นี่อยากจะเป็นเด็กคืนแล้วเลย <laughs> เดี๋ยว FC ไม่ได้ดูโจโจ้ไลฟ์สดครับวันนี้เพราะว่าโจโจ้มีงาน ปกติโจโจ้จะไลฟ์สดประมาณเที่ยงคืนนะ <laughs>
ไลฟ์สดไลฟ์สดเลยตัวไม่บ้านสวยเด้อ
เออนอนไม่หลับนอนไม่หลับก็ไลฟ์สดเห็นผมเห็นอยู่2-3 คืนแล้วครับไลฟ์สดตลอด <laughs> แต่วันนี้ FC ที่รอดูไลฟ์สดก็คงไม่ได้ดูเนาะ
รักนะครับ
<laughs> แล้วปารวีไปไหนเนี่ย
ปารีจัดงาน
โอ้ตามไปเอาสไลเดอร์แล้วไปเล่นนะครับไปเล่น นี่ ให้ดูบรรยากาศจริงๆนะครับว่าแคบขนาดไหนแคบแต่ว่าเจ้าภาพเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ลงได้ตามสภาพที่จะลงได้เนาะ <laughs> ตามสภาพ
ลงตามสเต็ปของเราจอเต็มอยู่แล้วแต่จบมันบีบ
ครับ เพราะว่าจาก
ที่บีบเกิน
แคบมากครับแคบมากแต่ก็ลงจอได้10 เมตร จอขนาดนี้ก็กำลังดีนะครับเดี๋ยวนี้ หน่วยประมาณนี้ได้ออกตลอดเพราะว่าสถานที่มันให้มันพอดีพอดีอ่ะ
มัน ที่มันแค่เรา
ครับ
ตัวสิ
เดี๋ยวสักครู่ค่อยมานั่นใหม่เดี๋ยวให้โจโจ้ทำงานไป โจโจ้เดี๋ยวนี้โสดนะครับโสด โสดสนิทเลย ไม่ใช่โสดธรรมดา <laughs> ข้างละ4นะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้างละ6
การของงานจะอยู่ที่มันทีเนาะจะ
ครับก็ไม่ใช่เล็กนะครับตู้นี้ตู้ใบใหญ่มาก ตู้นี้นี่กว้าง1.20 เมตรมั้งนี่สูงนี่ เนาะ
ด้วยเนาะ
เนี่ยตามดูแล้วมันไม่ใช่เมตรนะเนี่ย ใหญ่ ของ PK ก็คือโพแก้วแหละ ทีนี้เป็นสมบัติโจโจ้ไปแล้ว ได้ประมาณนี้จริงๆครับ แคบ รอลั่นอย่างเดียวครับรอลั่นอย่างเดียว ใกล้เสร็จแล้ว รอลั่นเสียงตอนเย็น พ่อค้าแม่ขายก็มาแล้ว มาพร้อมกับฝนครับ ขอให้ฝนมาเถอะ
มาแน่นอน ขอมาแน่นอน
<laughs> ฝั่งนู้นมันดำมืดมาแล้ว โอ้เมื่อวานตกดีมากครับ สุรินทร์ปราสาท กระสังอะไรแถวบุรีรัมย์อะไรตกเท่ากันหมด แต่รู้สึกว่าปราสาทจะเยอะสุดอะ เมื่อวานหนักมาก
ดีเมื่อวาน
มานี่ครับสวัสดีครับ